ถิงนี่เงินแปดหมื่นนะถิงลองนับดู
ทิ้งคุณทำอะไรของคุณ
ก็เราเพิ่งซื้อรถคันใหม่มาฉันก็เลยขายรถคันนี้ให้พี่ฝากถูกๆไง
เดี๋ยวคุณขายรถให้พี่ถูกๆคุณถามผมหรือยังคุณขายเท่าไหร่
แปดหมื่น
แปดหมื่นงั้นเหรอผมไม่ขาย
ถิงน้องเขยอย่าทะเลาะกันเลยรถคันนี้พี่ไม่เอาแล้วไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่ ทิ้งคุณอย่าลืมสิคุณมีวันนี้ได้อะเพราะพี่ชายคุณนะผมจำได้คุณเคยบอกผมพี่คุณอะยอมทำงานวันละสองสามที่เพื่อส่งคุณเรียนจบนะ
พี่นี่พี่จะไปไหนพี่เพิ่งกลับมาเองไม่ใช่หรอ
พี่จะไปทำงานต่อถิง
พี่หนูไม่อยากเรียนต่อแล้วเดี๋ยวหนูจะไปทำงานช่วยพี่อีกแรงหนึ่งนะ
ไม่ได้นะถิงเธอต้องเรียนเรื่องเงินไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวพี่จัดการเอง
หนูบอกแล้วไงว่าไม่อยากเรียนอ่ะหนูจะไปทำงานช่วยพี่อีกแรงหนึ่งหนูจะให้พี่เหนื่อยคนเดียวได้ไงไม่อยากคุยกับพี่แล้ว
ถิงแกฟังพี่นะพี่รู้ว่าแกอยากช่วยพี่แต่พี่อ่ะอยากให้แกเรียนต่อในชีวิตนี้พี่ไม่เคยขออะไรแกเลยครั้งนี้ถือว่าพี่ขอได้ไหมถือว่าทำเพื่อพี่และพ่อแม่แกกลับไปเรียนต่อให้จบพ่อกับแม่และพี่อ่ะจะได้ภูมิใจอย่างน้อยอ่ะครั้งหนึ่งก็ได้ส่งแกเรียนจบสูงๆอย่างคุณเขาบ้าง
พี่ฟ้าหนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียนให้จบหนูขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างเลยนะพี่ที่พี่ทำเพื่อหนู
ตั้งใจเรียนนะพี่ไปทำงานก่อนสวัสดีครับ
เฮ้ย เป็นรปภภาษาอะไรวะ เปิดประตูมันกว้างๆเลยดิ
ครับครับครับฮัลโหลถิงเงินที่พี่โอนไปอ่ะเข้ายัง
เข้าแล้วค่ะจริงๆอ่ะหนูยังพอมีเหลือใช้พี่ไม่ต้องโอนให้หนูก็ได้พี่เก็บไว้เลย
เอานาเก็บไว้ใช้เวลาไปเที่ยวกับเพื่อนๆอ่ะอยากกินอะไรก็กินมีอะไรต้องซื้อก็ซื้อเซรั่มที่พี่ส่งให้อ่ะได้รับยัง
อ๋อเซรั่มเฟลลี่นี้ใช่ไหมได้รับแล้วก็ว่าใครส่งมาให้ที่แท้ก็พี่ส่งมาให้นี่เองแล้วพี่อะทำงานเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมกินอะไรหรือยัง
กินแล้วพี่เพิ่งกินเมื่อกี้ทำงานอ่ะก็สบายแกไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะ
ค่ะพี่พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะหนูจะดูแลตัวเองให้ดีจะตั้งใจเรียนให้จบพี่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
จ้าแค่นี้นะพี่ทำงานก่อน อืม มาม่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าคุณไม่ได้ใช้รถคันนี้แล้วแล้วพี่ฝ่าเราอยากได้อะเราก็ยกให้พี่เขาไปเลยทำไมเราต้องขายด้วย
ฉันก็แค่กลัวพี่ฝ่าจะรู้สึกไม่ดีถ้าเราให้รถพี่เขาไปฟรีๆ
ดูคุณพูดสิพี่คุณอะก็อายุปูนนี้แล้วยังไม่ได้แต่งงานเลยอีกอย่างเราก็เพิ่งซื้อรถใหม่เงินก้อนนี้เราก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ เกิดเป็นคนอะต้องรู้จักทดแทนบุญคุณรู้ไหม พี่ครับเงินนี้พี่เก็บไว้เลยครับ พี่รับไว้ ส่วนรถคันนี้ผมไม่ได้ใช้พี่เอาไปใช้เลยครับ
แบบนี้ไม่ดีมั้ง
มีอะไรดีไม่ดีพี่พี่ก็เหมือนพี่ชายแท้ๆของผมอีกคน อ่ะ เอาไว้พี่ไปไหนๆก็เจอกันแล้วไปกินข้าวกันไปเข้าบ้าน ถ้าชอบคลิปของเรากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ